โปรดฟังทางนี้ครับ นี่เป็นเรื่องของคาร์บอน อีกไม่กี่สิบปี คาร์บอนจะทำให้บรรยากาศของโลกกลายเป็นเตาอบ และคาร์บอนที่ธรรมชาติเก็บไว้ในดินนับเป็นล้านล้านปี เพื่อทำให้ชีวิตมีวิวัฒนาการ ก็จะถูกปลดปล่อยกลับออกมา บรรยากาศจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ การทำลายป่าไม้ การเกษตรการเพาะปลูกและการทำปศุสัตว์ การขนส่งการอุตสาหกรรม กิจกรรมเหล่านี้ของเราได้ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศอย่างน่าเสียดาย โดยที่เราไม่ตระหนักรู้ว่าเราได้ทำลายความสมดุลของบรรยากาศโลกอย่างมากมาย ทุกสายตาจับจ้องที่ขั้วโลก นี่เป็นที่ที่เห็นผลกระทบของโลกร้อนจนกลายเป็นโลกเดือดอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรมอย่างยิ่ง มันเกิดขึ้นเร็วและเร็วมาก น้ำแข็งอาร์กติกกำลังละลายจากผลของสภาวะโลก